ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมตอนนี้นะครับคือกลุ่มผู้เสียหายจากกรณีบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปนะครับวันนี้เดินทางมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจปคบนะครับโดยผู้เสียหายหลายท่านเนี่ยมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนบาทก็มีนะครับบางคนนั้นใช้เงินของครอบครัวจนทำให้ครอบครัวแตกแยก หรือบางคนนั้นต้องปกปิดตัวเองไม่เปิดหน้ากับสื่อนะครับเพราะว่ากลัวว่าครอบครัวนั้นจะรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นผู้เสียหายกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปนะครับ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจร่วมลงทุนกับบริษัท และบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปมีกลยุทธ์อะไรในการมัดใจพวกเขาให้หลงเชื่อในครั้งนี้ เราได้พูดคุยกับหนึ่งผู้เสียหายครับที่เป็นผู้เสียหายจากกรณีนี้นะครับที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปว่าอะไรทำให้เขาตัดสินใจร่วมลงทุนในครั้งนี้ครับ
จากกรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพและความงาม ผ่านช่องทางหลักออนไลน์ที่สามารถทำรายได้ถึง ห้าพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีนายวรัตพล วรัตวรกุล หรือบอสพอล ผู้ก่อตั้งบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป โดยมีรูปแบบธุรกิจที่เน้นการตลาดแบบเครือข่าย ที่มีการใช้ดารา นักแสดง และอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาร่วมงานเพื่อดึงดูดผู้ที่สนใจลงทุน ให้เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่าย และหวังสร้างโครงข่ายที่ช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แต่นั่นก็ทำให้ตัวแทนจำหน่ายหลายคนที่สูญเสียเม็ดเงินจากการลงทุนที่มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหลายแสนบาท และอาจมีผู้เสียหายที่มียอดเงินสูงขึ้นอีกเรื่อยๆ จนนำมาสู่ข้อถกเถียงกันว่า ธุรกิจแบบนี้คือการขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่กันแน่ ด้วยความช่วยเหลือของเครือข่ายสังคมและสื่อโซเชียลมีเดีย จนนำไปสู่การแฉและขุดคุยธุรกิจนี้ออกมาแบบชุดใหญ่ ที่เปิดเผยตัวเลขผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก และยังสะเทือนไปถึงดารานักแสดงอีกหลายคนที่มีส่วนร่วมในธุรกิจครั้งนี้ จนต้องออกมาแถลงข่าวและเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อชี้แจงความบริสุทธิ์ของตนเอง แต่นั่นก็ไม่สามารถทดแทนหรือใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ร่วมลงทุนหลายร้อยคนได้ หนึ่งในผู้เสียหายออกมาเปิดเผยถึงการตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้ โดยเปิดเผยว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ตนเองอยากหาลงทุนทำธุรกิจ ซึ่งก็มีเพื่อนแนะนำธุรกิจนี้มาให้ลองลงทุน และมีคอร์สสอนการเรียนการทำธุรกิจออนไลน์ รวมถึงเห็นว่ายังมีดารานักแสดงที่ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ จึงทำให้เกิดความหลงเชื่อว่าธุรกิจนี้คงไปได้ด้วยดี แต่สุดท้ายก็นำมาซึ่งความสูญเสียเม็ดเงินที่ใช้ในการลงทุนหลายแสนบาท พร้อมฝากเตือนไปถึงคนที่สนใจจะทำธุรกิจในลักษณะนี้ ให้ตรวจสอบและระมัดระวังก่อนการตัดสินใจร่วมลงทุนในการทำธุรกิจที่เป็นลักษณะเครือข่าย
พี่พี่มาจากไหนพี่มาจากไหนคะ
ก็อยู่แถวสมุทรปราการค่ะ
เราทราบเรารู้จักดิไอคอนนี้ได้ยังไงคะ
ก็จากเพื่อน เพื่อนแนะนำ อืม แนะนำมาแล้วก็
เรา
ก็ คิดว่าเราอยากขายของไง ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเจอแบบนี้เนาะ จ้ะ
เราขายของมีหน้าร้านปกติอยู่แล้ว
ไม่ ๆ ๆไม่มีไม่มีค่ะ ก็คือทำงาน แล้วทีนี้เราก็เห็นช่วงโควิดเนาะ มันก็ไม่มีอะไร เราก็อยากหาอะไรทำ แล้วก็มันเป็นการเรียนออนไลน์ เอ่อ ก็เลยอยากลองเรียนดู
อืม
แต่ทีนี้พอมันมาแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วไง
เราลงคอร์สไปเท่าไหร่คะตอนนั้น
อืม ก็คอร์ส เก้าเจ็ด ค่ะ
อืม
ค่ะ คอร์สเก้าเจ็ด
แล้ว แล้วพอเราไปเรียนแล้วมีการขายคอร์สเพิ่มเรามีการซื้อเพิ่มยังไงไหมคะ
ก็มีค่ะ อันนี้เรา เราอยากมีรายได้เพิ่ม เราก็ต้องซื้อเพิ่มเหมือน เหมือนกับทุก ๆ คน
อะไรอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเชื่อในตัวของบริษัทเนี้ยครับ
นะคะมัน ก็เพื่อน เพื่อนที่เคยร่วมงานกันมา แล้วก็มาแนะนำ
อืม
เนาะ แล้วก็มันก็มีดารา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ ให้คนแบบ เออ เฮ้ย บริษัทนี้ไม่น่าจะหลอก อะไรกันอย่างเงี้ย
อืม อ่า รู้สึกไงบ้างครับที่บางคนเขา เหมือนทางฝั่งนู้นเขาก็บอกว่า คนที่มาร้องทุกข์เนี่ย คือคนที่ซื้อไปแล้ว แล้วขายไม่ออกเองนะครับ
มันเยอะไงคะ มันเยอะ เพราะว่าของ ของตัวเราเองนี่มันรหัสอยู่ที่ สามแสน
อืม
เอ่อ แต่ตอนเนี้ยมันไปที่ หกแสน
อืม
คือคนมันก็ค่อนข้างเยอะ เราคิดว่าเราก็ทำไม่ได้ด้วยส่วนหนึ่ง คือถามว่าเงิน สองแสน สองแสน กว่าเนี่ย มันก็เป็นเงินที่เยอะ ถูกไหมคะ
อืม
แล้วถ้าเกิดใครจะมาลง เราคิดว่า เราเองเราก็ว่าเราไปไม่ได้อะ ก็เลยถอย
รูป รูปแบบที่เขาใช้คือเมื่อของมันใกล้ ก็คือเราต้องเติมสต๊อกเรื่อย ๆ อย่างงี้ ถูกต้องไหมครับ ทั้ง ๆ ที่ของเก่ายังขายไม่
คือเหมือน เหมือนกับว่าถ้าเรา ตอนเนี้ยคือเราไม่ได้ขายแล้วไงคะ เรากินอย่างเดียว
อืม
แล้ว แล้วอย่างซุปหนึ่ง เบิกมาซุปหนึ่งเนี่ยเราก็กินไม่หมดอยู่แล้ว มันก็มีของที่หมดอายุ ของที่ ที่แบบว่ามันไปไม่ไหวอะ แล้วไปเจอตลาดที่มีของพวกเนี้ยมาขายในราคาที่ค่อนข้างถูกด้วย มันก็ยิ่ง เพราะว่าเราก็เลิกมาเป็นปีแล้วอะค่ะ
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ขาย ไม่ได้ทำ ไม่ได้อะไร แล้วก็ไม่มีลูกทีม
อืม
ไม่มีเลยไม่เพียงแต่ว่าเราก็อยากมาลงบันทึกประจำวันไว้ด้วยส่วนหนึ่ง
ความไหม
เพราะว่าเงินที่เราเสียไปเนี่ยก็ ก็ค่อนข้างเยอะไงคะ
พอเราในฐานะที่เราตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ย เราอยากฝากอะไรถึงคนอื่นไหมครับที่ได้รับผลกระทบ หรือกำลังสนใจในธุรกิจแบบนี้อยู่อะครับ
อุ๊ย ต้อง ต้องดูดี ๆ เลยเนาะ ของพวกนี้ เพราะว่า หนึ่ง ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่มั่นใจพอ นี่ขนาดว่าเป็นคนที่รอบคอบนะคะ เรื่องของตรงเนี้ย หลาย ๆ อย่างที่เข้ามาเนี่ยเราจะสกรีน สกรีนอยู่แล้ว
อืม
แต่อันนี้มันด้วย ด้วยของตัวเพื่อนที่มาแนะนำเรา
อืม
เนาะ แล้วก็ เออ เห็นความเป็นไปได้มันน่าจะมี
อืม
แต่ถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเกิดเขามี ถ้ามันเป็นแบบนี้ ต แล้วถ้าเรารู้ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ เราก็อาจจะไม่เดินเข้ามา
อืม
แต่อันนี้คือเราไม่รู้
อืม
ก็ ก็จะ จะ จะบอกยังไง มันจะตรวจสอบยากอะ
อืมแล้วยิ่งมีดาราด้วย
เพราะ เออ มัน มันยากไงในการที่เราจะ จะสกรีนกับของบริษัทต่าง ๆ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเข็ด เข็ดมากเลยอะ <chuckles> คือ
อืม
หนึ่ง ถ้าเกิดเขาโอเค เขาก็ออกมายอมรับ หรือว่าออกมา มาคืนให้กับผู้เสียหาย อย่างเงี้ย เราว่ามันก็น่าจะดี เพราะว่าคนไม่ใช่น้อยเลยไงคะ
สำหรับผู้เสียหายในกรณีนี้ สามารถนำหลักฐานไปร้องเรียนกับตำรวจปคบได้ที่ ตึกกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ส่วนแนวทางในการจะดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรนั้น ก็ต้องรอติดตามจากทางเจ้าหน้าที่ต่อไป กิตติธัช วิทยาเดชขจร The Reporters รายงาน